ใส่ได้ไหมผมมีมีปิดบ้านอ่ะมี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 
มามีปิดป้อมมาปิดป้อมมา
ปิดแล้วปิดแล้ว
ไอสัตว์ห้าปลา
ครับ
เฮ้ยมัน
เข้าไปเข้าไป
เรียกไม่รอบปิดมันน่าจะเอาคาเฟ่มา save lane อ่ะก็โดดไปพี่
มีเฮกมีเฮกเฮกป่ะ
เอกแล้วพี่เอกไปแล้วหาลุยหาลุยดิ
สวย
เอ้ยเราเรา
พี่เนทไปดิปิดบ้านได้พี่
คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่
เฮ้ยต้องถอยนะพี่เนทต้องถอยแล้วนะมันปิดบ้านนะพี่
คาเฟ่ได้คาเฟ่ได้อยู่พี่คาเฟ่ได้อยู่
คาเฟ่คาเฟ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้สองนะโอเคพอ
มัน
เออ
มันจะตุ๋ยสดเลย
เฮ้ยเค จีมาทั้งทีมเลยว่ะ
แบบตุ๋ยแบบ
มันเอาปิดบ้านมานะ
มันจะมันจะตุ๋ยแบบมันจะตุ๋ยสดอะพี่มันจะตุ๋ยแบบไม่ฆ่า จนชนะ
โปรลีกนะน้องๆบอกเลยวันนี้ช่วงนี้วันนี้เปิดโปรลีกเอียอารีนาพบ เค จี ครับผม
ก็มีแค่คีพี่มีแค่คี
แล้วเคลียร์
ไปพี่ ไปไหนฝั่งบนฝั่งล่างพี่
ล่างได้ข้างบนมันกดได้อะเอ้ยเพลงเพลงนี้
โอ้ยยัดแม่
เฮ้ยเฮ้ยช่วยช่วยพี่เจมส์หน่อยปิดป้อมต่อได้เลย
เอ้ยได้เอ้ยได้ได้บูป่ะ
ไม่ได้พี่
เออคีเล็กคีเล็กคีเล็กอุ้ยเมื่อกี้เดี๋ยวได้บู
ช่วยพี่เนทก็ได้เอ้ยช่วยเจมส์ก็ได้นะพี่
เจงกูลงล่างมีปิดป้อมมาปิดป้อมมา
ใส่ได้ไหมผมมีมีปิดบ้านอ่ะมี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  ปิดแล้วปิดแล้ว
ไอสัตว์ห้าปลา
เฮ้ยมัน
เข้าไปเข้าไป
เรียกไม่รอบปิดบ้านมา มันจะตุ๋
ฮะ
อย่าอย่าอย่ารับ
ยเหมือนกันว่ะ
ทำไปปิดบ้าน
อย่ารับการ ปล่อยมังกรเลย
มังกรเล็กต้องปล่อยวะ
ฟาร์มนกเอานกนกนกไปไปเลยไป
นั่นคอมโบอะไรไม่ได้ปิดบ้านเต็มเลยจัดใหม่อย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ยมึงไม่เล่นนานขนาดนี้เหรอเจมส์
ไม่ใช่ใช่มันหลอกมัน มันจะสูดใส่มึงไง
เออไม่รู้เรื่องเลย
โอ้ไม่รู้เรื่องเฉย
แล้วไหนมันโกงไงเนี่ยมึงสองตัว
อ้าว
ก็เดี๋ยวดูรอมีของหน่อยดิเพื่อน
ก็เดี๋ยวดูดิเหี้ยไม่เคยโอ้โหไม่ศึกษาเลยจอมหมีจอมหมีแล้วเร็วๆเอาเอาเอา
เป็นรอเดอ
บนบน
ก้อนใหญ่ก็ได้นะเว้ย
มาป่ะมาป่ะ
ก้อนใหญ่อะไม่เอาดีกว่า
ไม่ได้หรอ
เฮ้ยได้ล่างดีกว่าได้ล่างดีกว่า
ไอ้เหี้ยก้อนเล็กอะ
เจมได้มาได้มา
เฮ้ยมีปิดบ้าน มันก็มีนะพี่เนทไป
เจมาเจมา
ปิด
ปิดบ้านครับผมปิดบ้านครับ
ปิดบ้านเหรอจ๊ะเอาปิดบ้านมาเหรอจ๊ะน้อง
ไม่ได้ ไม่ได้เล่นนะปิดบ้านมา มันเอาดาร์กแรกนะเว้ยเขาเอาดาร์กแรก
ๆมันเอาดาร์กแรกว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวบู
อ๋อไอ้เหี้ยมังกร
เฮ้ยป่าเขาเริ่มบูนะเว้ยเอาบูก็ได้นะเวทบูได้นะเว้ย
ผมเซฟพันอีกป่ะผมเซฟพันอีกไปป่ะ
ได้มาดิ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวรอเวทบูได้
ผมมีอตินะพี่เนทพี่
คาเฟ่คาเฟ่เข้าเรียนแล้วพี่เจมส์
เฮ้ยมันจะใจบนแน่เลยว่ะเดี๋ยวพี่ไป
เฮ้ยมันไม่ไม่มันจะเรียกผิดมันจะ
เฮ้ยมันเรียกมันเรียกปิดบ้าน
ไปมันไปมันมัน
เฮ้ยไหวไหวพี่เนทไปดิไหวนะเว้ย โอ้มันเล่นรูดปูดว่ะ
เล่นร้อยเล่นร้อย
มันจะเล่น
เอ๊ะเล่นแบบคอมโบว่ะกลับบ้านว่ะ
มันจะเล่น
กลับบ้านนี่เอากลับบ้าน
ไม่มันจะทำมันจะทำเรื่อยๆเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไรเราเราก็เราก็ได้ฝั่งหนึ่งเรื่อยๆนะ
โอเค
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปอยู่กับเลนที่เขาไปได้ด้วย
ใช่ใช่พี่
ได้มันต้อง
ต้องเอียงพี่ต้องเอียงรอผมว่าเราปวดไหวไว้ยพี่
มันจะเราต้องตีป้อม
อืม
อติไอ้เล่นเล่นหน่อยพี่ผมมันอยากอติไล่มันมา
เฮ้ยสุดเฮ้ยสวย
ปิดบ้านให้ปิดบ้านให้ มันไม่มีโล่นะ โอ้ย
ล่างล่างล่างเฮ้ยล่างล่างล่าง
ผมไม่มีปิดบ้านว่ะ
เหรอ
ก็ไม่ต้องเอามัน
ไม่ไหว
ไม่ได้ว่ะ
มีบิดบ้าน
มันเซฟแล้ว ไม่เดี๋ยวรอดูมันจะเอาป้อมไหนกัน ที่แผนจนแผนมาเฮ้ย
เฮ้ยผมไม่ออกล้างเลยผมออกโคเด็กแม่งดีกว่าว่ะเบิร์ดเบิร์ดแม่งจบจบไปเฮ้ยอันติคูดาวมันมาแล้วนะใกล้มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่รอดูให้ว่ามันไปฝั่งไหนเดี๋ยวพี่โซนให้
ฝั่งที่มีดีแลกอะพี่จำไว้เลยพี่
โอ้ย
เอ้
ไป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 ปิดปิดปิด
ยเฮ้ยปิดตูดปิดตูดปิดตูดมันตีไม่แตกมันตีไม่แตกมันตีไม่แตกแล้วอันเนี้ย
แตกอยู่นะพี่ถ้ามันจะตีอะ
ไม่เราฆ่ามันได้นะเว้ย โอ้ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งเออสวย
โอ้โห
ไอ้เอาบนพี่พี่เน็ตตีบนได้ไหม
เฮ้ย ไอเจมาเจมา
มันได้ป้อมรัวๆเลย
มาอยู่เพื่อน
ไม่ได้ว่ะเพื่อน
ฟาร์มกลางก็ได้
ที่เราต้องโอ้ยแต่
เราได้ล่างเห็นป่ะเราได้ล่างฟรี
ต้อง
ไม่ไม่มันทำอย่างนี้มันไม่ไม่คุ้มเว้ย
ไม่เดี๋ยวมันจะเอ้ยมันมันจนด้วยมันจน
ไอ้มันยังไงมันไอ้เหี้ยมันยังไงอะมันก็ปิดเราก็ปิดได้สัตว์มันจนอะ นอกจากมันจะตุ๋ยบาแหลกจบอะไอสัตว์
แล้วก็มันจะทำอย่างนั้น
มาทำแล้วนั่นตุ๋ยปลาแหลกจบอะ
ได้มันจะทำอย่างนั้นจนจบ
เอาเอาตัวตีบ้านมา
ไม่เราเราเราหาลูอี้ไว้พี่เนทเดินเราเดินล่าลูอี้อะพี่เนทไม่ต้องสน
เออเดินล่าเลยนี่นี่นี่มา
เนี่ยเดิน
นี่รู้อยู่นี่
แล้วมาแล้ว เจมส์ข้ามมาดิเจมส์
เดินแก้ลูอี้ไป ผมไม่ให้ ตายนะ แค่นี้แหละ
ไม่ได้เล่นเออเนี่ยไม่ได้เล่นแล้ว
ออกโคเด็ก
เออก็ต้องเดินหา
ไปเล่นบนได้ด้วยเนี่ย
เดินหา
เริ่มจับทางถูกแล้วเริ่มจับทางถูก
เดินหาลูอี้อย่างเดียวมีมีมี
ป๊อป ถามมา
พี่เนทไปพี่ ปิดบ้านแล้วไม่มีโล่ไม่มีโล่กูโคเด็กแม่งเลย
เอ้ยตีแตกกันเนี่ย
ไม่แตะไม่แตะ
เออไม่แตกไม่แตกไม่แตกปล่อยเลยเอ้ยแม่งโอเม
ไปโอเมน
มันจะเรียกมันจะเรียก
โอเม
ไม่ไม่ไม่อย่าไปปิดอย่าไปปิดมันเรียกมันเรียกเพื่อน
โอเมไปตุ๋ยบ้านมันไม่มีเฮ้ยเราไปดักเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดักดักฆ่าแม่งต่อมันมาเรียกตรงนี้แหละมันมาทางฝั่งนี้แหละฝั่งซ้ายเนี่ย
ไม่ไม่พี่เนทผมว่าเดินพี่เนทเดินหาลูอี้ง่ายกว่านะพี่
นี่ไงใช่มันมาจากฝั่งซ้ายเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยกูเจออีกแล้วอ้าวรู้นะจ๊ะน้องเจ้า
อ่า จบจับจบจับ
จับจับไม่ต้องเล่น
แก้เกมเฉพาะหน้าครับ
เอ้ยเพนเพน
ผมไม่ได้ออกล้างนะผมเอาโคเด็กมานะ
ไม่คือมันมันเข้าได้แค่ฝั่งเดียวเว้ยฝั่งซ้ายเนี่ยเราอยู่ฝั่งซ้ายเยอะก็จบแล้ว
ไม่แต่ว่ามันมันมัน
ไม่มาสลับฝั่งได้นะพี่
เปลี่ยน
เราดูหาหาหาข้อมูลอยู่เฮ้ยหายหมดเลย
หา หาลูอี้หา
ไอโอเป็นแข่งแล้ว
เฮ้ยบนนี้บนนี้นี่
ลูอี้อย่างเดียวเฮ้ยเอาดิ
มันจะทำหน้าแล้วเว้ย
จับยัง เฮ้ยไปเรียกไปเรียกข้างในไปเรียกข้างใน
ยังไม่จับ
เอ้ยไปเรียกป้อมในว่ะป้อมซ้ายว่ะเฮ้ยโอเมนตายนะ เนื้อเนื้อเนื้อไปลงไปปิดบ้านไป
เฮ้ยพี่เนทพี่เนทไปวิ่งไปปิดพี่พี่วิ่งไปปิด
พยายามดันกลางไปพยายามดันกลางไป
ผมมีปิดบ้านเดียว
เฮ้ยมันเข้าหลุมทันแล้ว มันเข้าหลุมทันเข้าหลุมทัน ไปมันไปมันไปมัน
เดินหาลูอี้อย่างเดียวพี่เนทผมว่าไม่ต้องฟาร์มเยอะ
พี่ซื้อเกิดครบแล้ว
เกมนี้คือไม่ต้องพามแค่เดินหา
แม่งไหวแม่งไหว
มันบวกไม่ไหวอะค่าเดี๋ยวรู้ยี่พอ
มันมันจะทำจนจบอ่ะ
ใช่ใช่ใช่พี่มันจะทำจมจบไปดิผมปิดบ้านฮะ
เออไปไปน้องแล้วเนี่ย
เสียล้างเสียล้าง
แล้วก็เดินดูแมปอะเดี๋ยวรอดักดักดักฆ่าแม่งตอนแม่งไปอะ เฮ้ยน้องน้องมันจะเข้าจากด้านจากด้านซ้ายด้วย
ไม่มันเข้าได้ทุกด้านพี่ถ้ามันจะเข้าอ่ะพี่แค่เดินหาลูอี้อะผมว่าไหวอยู่
เออ นี่เราก็อยู่เนี่ย
นี่ลุย ลุยอยู่ตรงคุกลุยลุยตรงคุก
เอาไอเจมไปทำเว็บล่างไปเจม
เออ
ไอ้เหี้ยไม่ต้องมายิงแต่มันก็ได้เพื่อนเอ้ยเดี๋ยวล่างเดี๋ยวล่าง
มาเด้
โอ้ได้มัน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 น่าจะเอาคาเฟ่มา save lane อ่ะก็โดดเลยพี่
มีเฮกมีเฮกเฮกป่ะ
เอกแล้วพี่เอกไปแล้วหาลุยหาลุยดิ
สวย
อายุอ่ะ
ลุยมาจากบนเปล่าหรือว่าจากข้างล่างวะเฮ้ยบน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 ยังไง
อ่านั่นไง
แก้มันอยู่นะ
ได้มันอยู่เฮียแค่เดินหาลุยไอ้เฮีย
มันก็จะเอ้ย
มาแล้วเฮียมันได้ไง
ไปพี่เนสไปได้นะเว้ยเราอะ
เฮ้ยเราตีกลางกันเลย
แตกนะเนี่ย
มันมันมันไม่มันเข้าหลุมเดี๋ยวมันเข้าหลุมแล้วเนาะอันนี้ไม่ทันพี่ต้องไป
มันแตกนะเว้ยพี่
เอาไอ้มีคนไม่ได้เข้ามีคนไม่ได้เข้า
รอเว้ยเออเข้าหลุมว่า เฮ้ยเดี๋ยวมันมันมันจะตื่นได้เว้ยเฮ้ยรอบหน้าไอ้เจมไปอยู่บนสี่เลย
ไอ้รอบหน้ามันมาอีกนะเว้ย
เออเฮ้ยเราเรา
พี่เนสไปดิปิดบ้านได้พี่
คาเฟ่คาเฟ่คาเฟ่
เฮ้ยต้องถอยนะพี่เนสต้องถอยแล้วนะมันปิดบ้านนะพี่
คาเฟ่ได้คาเฟ่ได้อยู่พี่คาเฟ่ได้อยู่
คาเฟ่คาเฟ่
ได้อยู่ได้อยู่
ได้สองนะโอเคพอ
เฮ้ยพี่เจมส์ไป
เล่นไม่ได้แล้ว คอมโบน่าเกลียด
จะฉีกกู
พี่อยากลองแบบ ดักมันอะหน้าบ่ออะ
นี่นี่ตรงบูตรงบูมันมันจะวิ่งตรงบู
หาลูอี้อย่างเดียวเลยเนี่ยมันออกจากบ้านนะมึงแค่เดินหาลูอี้ไอ้สัตว์ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ยมันจะเดินยังไงอะ
เออ
กระโดดไปได้ไม่ได้ผมเปิดนติล่าให้ได้นะเว้ย
เออเล่นเกียร์เลย ไปไหนจ้าเฮ้ยมันหายว่ะไอ้เจมส์เยี่ยมันจะให้บนบน
เออนั่นไง
เฮ้ยลูอี้มันเดินแล้วลูอี้มันเดินแล้ว
บนอ่ะ
เดี๋ยวกูไปฆ่าให้เดี๋ยวกูไปฆ่าให้
เออฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันอย่ามันมาไกล
มันซื่อไปเหี้ยแผนซื่อบื้อไปไอ้เหี้ย
เดี๋ยว skill ไปนะเออไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
มันบอกมันไอ้ปูปูอ่ะมันบอกมันอยากลองทำในโปรลีกด้วย
เออตัว
ไม่มีปิดบ้านนะพี่เนส
ตัวเกรียนจัดเลยว่ะ
กูปิดบ้านได้มีแล้ว
ปิดดิปิดดิ
ปิดแล้วปิดแล้วเพื่อน
เนื้อฆ่ามันเนอะ
ตายตายพี่
เออสวย
เฮ้ย
ตีบ้านแตกนะเว้ย
ได้นะแบบ
เฮ้ยลุยเกิดหาจับเลย
ไอเพนล่างเพนล่างเพนล่าง
เฮ้ยไอ้พี่ดูหน้าบอร์ดเลยพี่ดูหน้าบอร์ด
พี่เนสพี่เนส
เนี่ยพี่ยืนตรงนี้เลยเนาะ เนื้อ
ตายตายเหี้ย
ตายตายตายหมดตีพี่จ๋าหมดตีพี่จ๋า
มันโกงยังไงเนี่ยตกลงกูยังไม่เข้าใจเลย
ก็มึงดูดิกูเล่น
มันแรงอย่างนั้นเหรอ
นี่ไงเพื่อนกูไม่เห็นเหรอวะ
ดิเจมอ่ะมึงดูดิดูสกอร์ดิเจมอ่ะดู
เฮ้ยดูลุยลุย
เนี่ยมึงดูดิอ่ะโกงมาล่ะ
ไม่มีปิดบ้านนะพี่ไม่มีปิดบ้านนะ
เนื้อเมียตียัง
แล้วทำไมมันเป็นยังไงถึงมันโกง
ฆ่ากูไม่ได้ไงมึงดูดิ
มันฆ่าไม่ได้ไงเพื่อนแล้วกู
เพราะอะไรอ่ะ
เออ
กูออกแต่เวทอย่างเดียวไงเจม
แล้ว
แล้วก็ก็คือ TAARA มันแบบเดินถูอย่างเดียวไงเพื่อนแล้ว damage มันกูไง แล้วคือกูจ่าย damage ได้ตลอดเวลาไง
อ๋อ
แล้วกูเสกได้ด้วยเนี่ยกูจ่ายแบบ damage แบบเสกตลอดเวลา
เอาดิเฮียกูไม่ไหวละ
เอามาเดมาเดครับ
ห้าวิกูปิดบ้านเจม
เจมแรงๆหน่อยเจม
ปิดบ้านได้
อ้าว
เฮ้ยทำเบฟคนนึงพยา
นี่ไม่ต้องทำ wave บนหนึ่งว่ะไม่มีปิดบ้านนะพี่เนสมีคาถาสโลแล้ว
มีเฮกป่ะมีเฮกป่ะ
พี่จะใส่สุดเลยเหรอ
พี่น่าจะโดนว่ะน้องเฮ้ยแต่ตายตายตายยากว่ะ
ใส่โล่ให้พี่ใส่โล่ให้แล้วถอยถอยพี่เนส
มาเดี๋ยววะโกงวะล่ะเฮียอย่างโกงโอ้โหคอมโบแม่งเกรียนจริง
คอมโบเราเหรอพี่
อืมก็ยินแม่งโดนล็อกคาป้อม
เฮ้ย
หาลุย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 
ในยังไม่ตายเลย นี่ไงลุย
ตายนะกูออกโปรเด็กแล้วนะไอ้หนุ่ม
แรงจัด แรงจัดนะน้องแรงจัดนะน้องบอกเลย
สิบสองวิมันปิดบ้านพี่มันปิดบ้านแล้ว ไม่มีอะไรให้เลยนะพี่
พี่เมนติพี่เมนติพี่เมนติตีโลมาเนี่ย
เฮ้ยผมมีสี่พี่แตกแตกอย่างนี้แตกหมด
ดูดิน้องยืนอย่างเงี้ยโอ้โหแล้วเกลียดจัดเออ
ยันแม่คอมโบก็สะถุนเนอะของเรา
คอมโบคอมโบมันน่าเกลียดเกินอะน้อง แบบเราอยู่ด้วยกันสองคนแม่งอมตะ
ว่า
ไม่ไม่ผมพูดตรงๆนะถ้าสมมติว่าเราเล่
มึง
<laughs>
นถ้าเราไม่จับลุยนี่ผมว่าเรามีสิทธิ์แพ้ได้อยู่
เห็นแล้ว
ไม่สิแพ้มันก็ไปตุ๋ยป้อมมันแตกในอ่ะ
นะ อืมเราไปตื่น
ไม่กูเดี๋ยวเจม
ก็มาเดี๋ยวน้อง
มันแบบ มันมันขี่หลังไงเจมแล้วแบบกู spam skill เรื่อยๆไงแล้ว TAARA มันแบบไม่ต้องกลับบ้านไง
เออ ไม่แล้วแล้ว
มาเอาหน้าเอาหน้าถูอย่างเดียวไง
ใช่ ให้กูเอาหน้าเอาหน้าถูกแล้วแล้วเนื้อตะกิวข้างบนเนี่ยมันสู้ไม่ได้เว้ยเจม
ใช่
แล้วกูเสกได้ด้วยไงเจมกูเสกกูโล่ให้ได้อย่างเงี้ยแล้วกูปิดบ้านให้
ไอ้นี่มึงตกเทรนนี่หว่าไปอยู่หลุมไหนมาเนี่ยไอ้จ๋อม
เออเข้าใจละ